ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะในช่องมีนัทเนนะคะทุกคนวันนี้ก็บรรยากาศแบบสดใสมากนะคะเพราะว่า
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จไง
ใช่หรอ
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จถ่ายคลิปตอนดิวไง
ใคร โอ้โห
เพิ่งวิ่งอยู่สนามหญ้าเลยนั่งพักเหนื่อยมากทุกคนคนจะผอม
คนออกกำลังกายเขาต้องแต่งหน้าด้วยเหรอวะ
เออนั่นน่ะสิ
<laughs> ก็
อย่าขัดดิ
ก็คือวันนี้นะคะทุกคนนัทเนี่ยจะทำคลิปอ่าเปลี่ยน location นิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยทำคลิปกินมามากมากมายแล้วเนาะอยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้ก็คือจะมาทำคลิปนะคะอ่าเขาเรียกว่าไงดีอะตอบคำถามทายใจเออลองใจทายใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือเกี่ยวกับว่าพี่คิงอ่ะรู้ใจนัทมากแค่ไหนนะคะในแต่ละอย่างนะคะก็คือเดี๋ยวจะให้ดิวอ่ะเป็นคน
ลองใจ ทายใจอะไรอย่างนี้ ก็คือคิดคำถามแบบคู่รักแหล่อะไรอย่างนี้ดิวก็หาคำถามดีๆมาถาม
ถาม อืม เอ อ อืมเช่น
ไม่บอก
<laughs> ก็เดี๋ยวดิวเป็นคนถามนะคะแล้วก็นัทก็ตอบของนัทเนาะแล้วก็ให้คิงเนี่ยตอบนะคะที่คิดว่านัทเนี่ย ชอบในสิ่งนั้นๆอ่าแล้วมาดูว่ามันเออตรงกันไหมเอออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็แบบ
แบบพี่นัทชอบอะไรแบบตอบถูกไหม แต่เป็นแฟนกันใจก็ต้องตรงกันนะ
ใช่เพราะเราคบกันมาสามสี่ปีถ้ามึงตอบไม่ถูกเนี่ยกูจะเตะปากมึง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคำถามที่ดิวเตรียมมาเนี่ยพี่คิงเนี่ยจะตอบได้สักมากน้อยแค่ไหนที่แบบตรงกับเออตรงกับดิฉันนะคะทุกคนไปค่ะ
เกินครึ่งเกินครึ่งแหละ
วันนี้เรามาอยู่กันในเว็บ สิบสอง โซนนะคะ ตอนนี้นะคะเว็บ สิบสอง โซนเนี่ยมีเกมใหม่เข้ามาด้วยนะคะทุกคน เกมใหม่นะคะทุกคนก็เป็นเกมตู้สล็อต เอ็กซ์ โอ นะคะ น่าเล่นมากๆ โอ้โห ทุกคนมีทั้ง iPhone สิบเอ็ด นะคะ iPhone สิบสอง แล้วก็หมวก F ด้วยนะคะทุกคน อยู่ในเกม Free Fire โคตรเท่เลย มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะของรางวัลของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้โห iPhone สิบสอง ต้องมา โอ้โห ทุกคนได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หรือว่า สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เพชรนะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ทุกคนก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็บอกกติกาเกมพี่คิงไปแล้วเรียบร้อยนะคะรู้ใช่ไหม
มีกี่คำถาม
มีทั้งหมด
สิบห้าคำถาม
ห้าคำถาม
โอ้กูตอบได้หมดอ่ะจริงๆถ้าถ้ากูตอบผิดแม้แต่ข้อข้อเดียวนะกูยอม้เลียขี้หมา
ได อ่า เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ขี้หมาเหม็นด้วยบอกแค่นี้แหละกินไม่เอาขี้หมาไม่ได้ขี้อลิสกับอีคิวเลน
แต่ดิวไปเตรียมขี้หมามาให้
ไม่เอา ไม่เลย เหม็น
<laughs> โอเคค่ะทุกคน
เอางี้ถ้ากูตอบถูกหมดอ่ะ
ฮะ
เอางี้เอาไม่ต้องไม่ต้องถูกหมดผิดหมดมีสิบห้าข้อมันต้องเป็นแปดเจ็ดถูกไหมถ้ากูถึงแปดมีรางวัลอะไรให้กู
อ่ะ อ่ะ ขออุบไว้ก่อน
ไม่เอา
อุบไว้ก่อน
ขอแตกปาก
เอ้ย อย่าพูดแบบนี้
ไม่ ไม่ไม่ไม่ถึงว่าจะตบนัดแล้วนัดก็มีแผลในปากเออโอเคป่ะ
เอ อ เชี่ยดิ
อะไร
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มคำถามแรกกันเลย
มา คำถามแรกอะไรอะไรเขาต้องเขียนใช่ไหม
นี่
เขาก็เขาก็
คืองงว่าเขาต้องเขียนสมมติถ้าดิวถาม ดิวถามดิวถามไง
ดิวถามว่าพี่นัทชอบสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
เออเขาก็จะเขียนคำ
อ่า
คิงก็ต้องเขียน
ตอบเออ
อ่าแล้วคือนัดแต่นัดก็จะเขียนคำเฉลย
เออว่าเขาชอบ
อ่าอ่าอ่า
แล้ว
สีอะไร
โอเคไม่มีไม่มีของกูเลยใช่ไหม
ก็ยกขึ้นมาพร้อมกัน
ไม่มีมีแต่ของเขาคนเดียว
โอเคได้ไม่เป็นไร
ถ้ามึงถ้ามึงตอบ
โอเคคำถามที่หนึ่งนะคะ
อ่า
พี่นัทชอบสีอะไร
อ่ะมาที่สีอะไรดี
อย่าอย่าอย่าห้ามลอกแน่
สีอะไรวะ
ขนาดเดี๋ยวเป็นน้องก็ยังรู้อ่ะอืม
เสร็จแล้ว
ทำไมเขียนเยอะจังวะ
ไม่น่าเดี๋ยวพี่แอบดู
อ่ะหนึ่งสองสามฮึบ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหเป็นไงเป็นไงทุกคนผมบอกแล้วอันนี้ผมผมมาหนึ่งนะมีทั้งหมดสิบห้าคำถามใช่ไหม
อืม อ่ะเราขอลบด้วยค่ะ
พี่คิงต้องถูกแปดข้อ
อ่ะ
ขึ้นไป
พี่จะได้แตก
อ่ะไม่พูดดีกว่า
ใช่ไหม โอเคมาต่อเลยครับ
ต่อไปคำถามที่สองนะคะ
ค่ะ
พี่นัทชอบกินอะไร
โอ้รู้เลยอันนี้รู้เลยรู้เลย
แต่เขาก็ชอบกินหลายอย่างนะ
แล้วคนสวยกินหมดทุกอย่างอะ
กินเอางี้อย่าเพิ่งอันนี้มันน้อยไปกินเอาเป็นกินอะไรกินอาหารหรือกินอะไรอ่ะอันเนี้ย
อืมอ่ะกินอะไรดิวหมายถึงอะไรเออ
อ่ะคิดมาเลย
อาหารคาวแล้วกัน
โอ้มีเยอะเลย
อาหาร อาหารคาวชอบกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมอาหารคาวอ่ะไม่ไม่ใช่
แบบกับข้าวอ่ะเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่กับข้าว
อ่ะมา
อาหารคาวคือหมายถึงอาหารนะพี่คิงไม่ใช่อย่างอื่นคาวนะ
ไอ้นี่คิดไปไหนเนี่ย อะไรวะอ่ะมาดิ
อ่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ
เรียกอะไร
<laughs>
ว่าแล้วผัดพริกแกง
หนูบอกแล้ว
สตอผัดตัดพริกแกง
อะไรก็นัดเป็นคนชอบกินผัดสตอถูกไหม
แต่เวลาพี่นัทไปที่ไหนพี่นัทสั่งผัดพริกแกง
ไม่ผัดสตออ่ะอย่าอย่าอย่าสตอมึงอ่ะ ถูกไหม
ไม่ใช่ผัดสตอ
อ่ะแล้วสตอชอบกินไหม
ชอบกินแต่ว่าแต่ว่ามัน
เออ
อันนี้ประจำไง
เออคือมันต้องเป็นผัดพริกแกงเข้าใจ
โอ้ห่วยโดนเอาเปรียบ
พี่
ป่ะ
ผมโดนเอาเปรียบ
คิงยอมบ้างดิพี่คิงยอมดิ
ผัดพริกแกงเออ
เอาดิอ่ะไม่เป็นไรผมให้อ่ะคุณหนึ่งคะแนนอ่ะอ่ะมา
เออ เออว้าย
คำถามที่สามนะคะพี่นัทชอบเพลงแนวไหน
มาเพลงแนวนะไม่ใช่คุณบอกเพลงเขารู้จักคุณเพลงแนวไหมเนี่ย
แนวมีแนวอะไรบ้างมี
เออไม่รู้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 
เพลงลูกทุ่งแรปอะไรแบบนี้
ไม่รู้เหมือน
เอาเสร็จยังเนี่ยช้าจังวะผมยังรู้ผมยังรู้มากกว่าตัวคุณน่ะ
อ่ะโอเค
หนึ่งสองสาม ถูกไหม
พี่เขียนอะไรอ่ะ
สติง
หนูก็สลิง
เราเขียนคำว่าสติง
สวิงอะไรมึงฮะ
ดูเขียนดิเขียนไม่เป็นภาษาไทยเลยอ่ะ
สติง สติงไอ้คุณดูดูของคุณดิ สติงก็ถูกแล้วนี่ไง
โอเคถูก
เป็นไงผมได้สอง
โอเคพี่คิงได้สอง
อ่า
ต่อไปเลยนะครบยังครบยัง
วันนี้วันนี้จัดหนักวันนี้จัดหนัก
คำถามที่เท่าไหร่ละวันนี้คำถามที่เท่าไหร่ละคะ
ขนาดที่สี่
คำถามที่สี่
โอเคคำถามที่สี่ละ
มา
พี่นัทชอบอะไรในตัวพี่คิง
โอ้รู้เลย
ชอบอะไรหรอ
มา
คิดไม่ออกเลยอ่ะชอบหลายอย่างเชีย
พอไหมพอไหมพอไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้กูตอบเลยกูบอกเลยว่าถ้าผิดนะถ้าผมผิดนะผมยอมเลียตีนเมียเลยอันเนี้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ทึบ
ใครชอบใครชอบใครบอกว่าใครชอบใครบอกว่ากู
เอา
เซนเซอร์
ชอบแก้ม
ชอบ
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
แก้มนี่นี่
เซนเซอร์เซนเซอร์
เขาชอบแกล้งเจ้าอ้วน
นี่ดูกูเขียนว่าอะไร
ไม่
ห้าหก เออ ห้าหก
เซอร์ด่วนเซนเซอร์ด่วน
นัดห้าหกโอ้สามหกอะไรมึงวะห้าหกย้ำนะไอ้โอ้แล้วแต่
มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่กูชอบเลยเขาชอบแก้มของเจ้าอ้วน
ชอบนัด แหมเวลาอยู่ในห้องแล้วชอบแรงๆหน่อย
เอ้ย
เอ้ยมันไส้ว่ะ
challenge คลิปบินแน่
เขาชอบแก้มแบบแบบแบบว่านัดชอบ
เฮ้ย กูบอกเลยว่าผมบอกเลยนะครับว่าคำถามนี้ต้องผมผมต้องได้คะแนนนะ
ไม่
เพราะมันชอบได้หลายอย่างอ่ะนี่ก็อย่างนี้จบ
คือนัด
ห้าหก
ไม่นัดชอบแก้มจริง
เจ็บไหม ต่อมาต่อ
อยากทำให้ดูทำแบบเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
เอาดูดิดูดู
มึงหอมนี่นี่นี่หอมนี่
น่าเบื่อว่ะชอบทำอย่างเงี้ย
ใหญ่กว่าแก้มอีก
แบบ
เออ
อย่างเงี้ย น่ารัก
มาต่อ
ตอนนี้สองเท่าทั้งคู่นะคำถามที่ห้าพี่นัทชอบดูหนังแนวไหน
โอ้โหง่ายเลย
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสอง อะไร เขาไม่ดูแบบนั้นเขาดูหนังแฟนตาซี
อื ม
ดูมันทำหน้า
คิง
นัดพูดกันตรงๆไปเลย
ฮะ พูดกันตรงๆว่าตุ
เนี่ยคุณ โอเค ทุกครั้งก่อนมีอะไรกันต้องเปิด
กูปวดหัว ใครเปิด
คุณ
ใครเปิดกูไม่ต้องเปิดก็ได้
โอ้ดูดิดูดิ
แต่มึงอะเปิด
อันนี้คือโอเคงั้นกูผิดอีกโอเค ผมพูดจริงว่าอันนี้ที่ผมเขียนไปนี่จากใจผมจากใจผม
ไม่ทุกคน แต่แต่ว่ากูไงกูกู
ก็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 กูรู้ว่าจากใจมึงไงจากใจกูแต่ว่ามึงชอบ
เออ ไม่แต่กูชอบดูหนังแฟนตาซี
โอ้ ดูดิโดนเอาเปรียบ
ชอบแบบว่าเวอร์แบบไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือหนังอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเคโอเคกูผิดอ่ะมามามากูผิดให้อ่ะกูผิดให้อ่ะ โอเคแสดงว่าตอแหล
กูสามกูสามกูสามคะแนนนะกูสามคะแนน
ผมสองผมสองคุณสามอะไรขนาดที่หก
เออ
แล้วคำถามที่หกพี่นัทชอบเที่ยวทะเลหรือภูเขา
มา
มันรู้แน่เลย
หนึ่งสองสามปึ๊บ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติด
ถูกไหม
ถูก
อ่าอย่างไงธรรมดาแหละทะเลใครก็จะไปทะเลอยู่แล้ว
วิวมันดี
โอเคพี่คิงได้สามี
ใช่มีวันด ชอบเอาดอดิ <laughs> ชอบโขดหิน
ไอคิง
<laughs> มาสามแล้วมา
เย่
ต่อไปคำถามที่เจ็ด
อ่ะ
พี่นัทชอบเลี้ยงสัตว์อะไร
โอ้
เฮ้ยใครคิดคำถามวะ ถามจริงรู้หมดแหละน่าเบื่อวะ
อ่ะหนึ่งโอ้เห็นไหมคุณผมรู้อยู่แล้วนี่ผมตอบให้ไปก่อนเลย นี่
โอเคถูก
แมว
อ่าเป็นที่สี่
แล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบเรื่องเล็กๆที่มันควรใส่ใจไงมันก็ต้องรู้
สี่เอออ่าถูกต้องดิวอ่าต่อไป
เออ เออ
แปด
อะไรแล้วพี่กี่คะแนนแล้วตอนเนี้ย
คุณสามไงคุณสาม คือตอนนี้ผมมาสี่นัดมาสามนะครับมา
อ่ะ
พี่นัทอยากไปเที่ยวประเทศไหน
รู้ป่ะเรารู้ป่ะแบบว่าอยากไปนะคือตอนนี้อยากไปเอายังอ่ะเฮ้ยเขียนนานเกินอ่ะ
มา หนึ่งสองสามปึ๊บ ถูกไหม
ไม่ใช่
มั่วเขาจะไปดูไป
โอ้ ชอบแนวอาหรับนะ <laughs> ชอบแนวคิมุจิอิตาไดนะ
<laughs> ก็อันนั้นไปแล้วแต่ว่าอันนี้แบบว่าอยากไปเข้าใจไหม
อ่ะ เมื่อกี้ถามถามว่าอะไร
ไปชอบไปประเทศประเทศไหนอยากไปเที่ยวเข้าใจ
พี่นัทอยากไปเที่ยวประเทศไหน
อ๋อ
ไหมตอนนี้อยากไปเที่ยวประเทศไหน
ดูไบผมญี่ปุ่น โอเค
ญี่ปุ่นเราไปแล้วไง
มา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 ต่อต่อไปคำถามที่เก้า
โอเคเท่ากัน คำถามที่เก้าชอบเวลากลางวันหรือกลางคืน
มา
แป๊บนึง
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยพี่คิงพี่คิงเขียนโคตรโคตรโคตรแบบโคตรขี้เกียจอะ
เอา แล้วมันถูกไหมล่ะ
ขี้เกียจอะ
คืนก็ถูกนะผมถูก
โอ้ โหมึงแบบขี้เกียจจริงอ่ะ
อ่ะก็ถูกอันนี้
ขี้เกียจจริงอ่ะ
โอเคโอเคถูกถูก
คือคำถามใครคิดเนี่ยอยากรู้ว่าโง่มากเลยก็วันกลางคืน
ก็ก็มันเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆที่คนใส่ใจแต่ละวันปะ
เออ
เออ
มันได้คะแนนอีกแล้วโอ้
อ่าฮะมา
โอเค คำถามที่สิบดาราที่พี่นัทชอบ
ต่อไป อันนี้ในประเทศหรือต่างประเทศ
ในประเทศ
ใครวะ
หนูรู้อะหนูรู้พี่นัทพูดบ่อยมาก แบบอยากเป็นแฟนอะอยากอยากแบบอยากเป็นแฟนเลยอะ
ใช่อยากให้เป็นแฟนคนที่สอง ติงก็จะมาด่ากูเนี่ยแต่ว่าชอบน่ารักชอบแบบเวลาเธอยิ้ม ดูหรือเปล่าเราอะ
รู้
ใคร
เอาตัดหัวรถเหมือนกูเท่ด้วยกันเหลี่ยมอ่ะ
รู้เลย
นี่
เลย
เอายัง
อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ก็
ไม่แต่กูรู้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 กูรู้ พี่ไผ่นั่นไง ยังไง พี่ไผ่ฮอร์โมนไง
แต่ว่า
ไผ่พงศธร
แต่กูไม่รู้ชื่อเขา
แต่อันเนี้ยมึงไม่ใช่ดาราไงมึงเขียนมาทำไม
อ่ะวันกูถูก แต่กูถูก แหมกูไม่ใช่ดาราไอ้จ๊อบกูบอกให้กูบอกให้นะพี่เนี่ยพี่ต่อเนี่ยถ้ามาเทียบกับกูจริงๆอ่ะใครหลอกกันวะ
พี่คิงติ่งถล่มนะ
โอ้ก็คิงหล่อกว่าอยู่แล้ว
โอ้
มึงยังอยู่เป็นหลายเจ้ามึงยังอยู่เป็น
อันนี้จริงๆกูได้เห็นไหมเมื่อกี้กูบอกว่ากูรู้ อ่ะกูได้อ่ะคุณนะผมให้คุณนะห้าอ่ะไม่เป็นไรแต่ผมรู้อันนี้ผมรู้อ่ะเมื่อกี้รู้เออ
เออแต่พี่คิงไม่เขียน
เออตัวเองผิดก็คือผิดด
ผมรู้อ่ะ อ่าอ่ะเดี๋ยวต่อไป
ิ
สิ่งที่ทำให้พี่นัทอารมณ์เสีย
กูบอกเลยชัวร์กูพูดเลยอันเนี้ยชัวร์ อันนี้ชัวร์
ตอบด้วยกันมา
มา
เอายัง
มาเอายัง
หนึ่ง
สองสาม
สอง คำตอบพี่นัทเป็นคำตอบที่ถูกต้องโคตรๆอ่ะ
อันนี้อะไร
ไม่ถูกอ่ะ
อ่านดิ
ไม่อ่านดีกว่า
อะไรอ่ะ
จะเอ๋ไม่เลีย ไหน โอ้ไอ้เหี้ยไอ้กูมันเป็นคนอารมณ์มันทำให้อารมณ์เสียแหละไอ้เหี้ยไม่เป็นไรโอเค
โอ้เขาพูดเล่นแต่ไม่ไหว
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่มีใครได้
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครได้คะแนน
เพราะ
เอาก็เพราะว่าต่างคนต่างผิด
แต่พี่นัทตอบความจริงนี่
เออ
โอเคแล้วแต่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปหาคนที่ทำให้กูอารมณ์ดีก็ได้
อ๋อโอเคได้ไม่เป็นไรพอ
มาต่อต่อไปอันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ต่อแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ห้า เดี๋ยวกูเลียแม่งจะได้หายอารมณ์เสีย เอาต่อ
คำถามที่สิบสอง
อันนี้ไม่มีใครได้นะ
โอเค
อ่า
พี่นัทชอบดอกไม้อะไร
อ่าอันเนี้ยบอกเลยอันนี้ใบให้
ไม้ดอกไม้
พวงมาลัยในรถได้ มา
เดาเรื่องเหรอ
สาม ไม่รู้สามสองหนึ่ง เป็นไง
โอเค
บอกแล้วบอกแล้วที่นัทชอบดอกแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันมันมันดับกลิ่นไอ้นั่นได้อะ ในรถในรถในรถไม่ใช่กลิ่นอะไรอื่น
คืออะไร อ๋อกินแอร์กินแอร์กินแอร์ในรถ
เอามาต่อ
เพื่ออะไรอ่ะ
พี่นัทชอบกินผลไม้อะไร
ไม่รู้หรอกอันเนี้ยเจ้าอ่ะเพราะว่านานๆเราจะกินที
สามสองหนึ่งไป ไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้นะไอ้สัส ใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่ใช่กินทุเรียน
โอ้ทุเรียนเออว่าลืมคิดนี่วันนะไม่ชอบกินทุเรียนเออว่าลืมคิดอันนี้ลืมคิดกูรู้อันนี้กูรู้แต่กูลืมคิดเฉยๆกูคิดไม่ถึง
ก็แปล ก็แปลว่าก็แปลว่าคิดไม่ถึง
อ่าได้อันนี้คุณได้หกเท่ากันเฮ้ยหกเท่ากันเฉยเลยว่ะ
นั่นแหละ พี่นัทเป็นไร
มา มา
คำถามที่สิบสี่ตัวการ์ตูนที่พี่นัทชอบ
มีเยอะ
แต่เขาชอบที่สุดเลย
อะไรวะ โอเค
ชอบนะ
พระเอก
จะเขียนถูกก็ปะ
พระเอกเหรอ
อะไรบอกว่าไม่ได้พูดอะไร
หนึ่งสองสาม
เออ
เอ๊ะ
เอ้ยถูกเว้ย
ธรรมดาแหละ รู้อยู่แล้ว
พี่คิงตอบก่อนพี่คิงตอบก่อนพี่คิงได้คะแนน
อ่าเป็นเจ็ดแล้วผมได้เจ็ดคุณได้คุณได้เท่าไหร่คุณได้หกนะได้หกนะครับผมได้เจ็ดแล้ว
ของที่พี่นัทอยากได้มากที่สุด
กูรู้เลย
พี่คิงต้องตอบกำกวมแน่เลยว่ะ
มา
เกิดอะไร
โอเคกูรู้แล้วถ้ากูตอบอะไรไปกูรู้มันอยากได้แหวน กูรู้แหวนเพชรกูรู้ใช่ไม่ใช่กูไม่รู้อะมาแต่กูเขียนอย่างนี้แล้วกัน
อะไรยัง
หนึ่งสองสามไป
เซ็กทอย
เข้าใจว่า
แน่ผมบอกแล้วอันนี้ผมรู้ผมรู้นี่อันนี้คือสิ่งที่นัดอยากได้ซึ่งข้างบนมีเยอะมากมีเยอะมากๆ
ไม่อยาก ไม่อยากได้เพราะว่ามีเยอะแล้วไง
มีครบอะ Fifty Shades อะ
พูดเล่นนะคะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้เขาก็คือแหวน
เออไม่มีตังค์ซื้ออ่ะเจ็ดเท่ากันเอางี้คำถามตัดสิน กูก็อยากรู้ว่ามึงรู้ใจกูไหมอ่ะผมขอถามสดๆเลยกูชอบฝรั่งหรือชอบญี่ปุ่นเวลากูดูหนังโป๊
ถูกคำถามไป
มาดิดูดิกูอยากรู้ หนึ่ง
แล้วนึง
สองสาม
ฝรั่งสองหนึ่งเนี่ย
โอเคพอ
โอเค
รับไม่ได้ว่ะ
เอาผมผมชนะนะอันนี้ผมชนะผมรู้ใจถูกไหม
รู้ใจ
อยากมี
เออ
ค่ะ
แฟนมานั่งเล่นงี้บ้างจัง
แต่จริงๆอ่ะผมชนะนะแต่ว่าผมแบบว่าตอบแบบกวนตีนไปด้วยไงอะไรอย่างนี้ไงถูกไหม ถูกไหมกูกูชนะกูพูดถูกไหม
เออถูกถูก
โอเคไปละอ่ะ
อย่ามาละแหละอย่ามาทำท่าไปแหละ
ผมชนะผมชนะผมชนะ
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปทายใจลองใจนะคะ
สัญญาว่าอะไรวะเนี่ย
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะอยากทำคลิปอะไรอีกเนาะกับพี่คิงนะคะทุกคนอยากอยากอุ้ยอุ้ยหมั่นว่ะไปแล้วนะคะทุกคนฝากติดตามคลิปใหม่ๆของช่องมีนัดด้วยนะคะบ๊ายบาย